วันนี้จะมาทำลาบ ลาบวัว อืม อันนี้เขาเรียกอะไร น้ำสีเขียว
แล้วก็อย่างเ
อายุ อายุทอง
ซฟอีกเซฟแก
ไม่ใช่ข้อวัว วัว เคยพูดไปแล้ว เดี๋ยวไม่ได้นอนฝันคืนกินเยอะไร มาบ้าง
ใช่ไหม เอา
อะไรอะไร
แล้วก็แบบ ใส่ โอ้โหหน่อยแห่เบิด นั่นนะ ใส่ ต่อไปก็จะเป็นการใส่พริกผงนะ
วันกินไปเรื่อยกินไปเรื่อยโอ้เผ็ด
ใส่เลย
เผ็ดเรื่อยๆเผ็ดเรื่อย
แล้วก็คุเลคุเล ใส่แบบคุเลคุเลโอ้โหไม่ใส่ แล้วก็ซีม เอาใส่ชูรส ผงนัวใส่ผงนัว แซ่บ แซ่บแล้วกันได้พี่น้องลาบไก่ มันก็ถูก
ลาบไก่อะไรลาบวัว
เออลาบ เดี๋ยวเอา
เฮ้อ
ตัวหลังอืมนี่ดิ ถึงตอนถึงตอนกินแซ่บ